สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาแวะชมแวะดู วันนี้กิจจะพาทุกคนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปดูสวนกาแฟและวิธีการคั่ว กาแฟที่ผมจะพาทุกคนไปดูเนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอแม่สะเรียงฮะเป็นหมู่บ้านแม่เหาะที่มีความสูงในการปลูกกาแฟเนี่ยราวๆ 1,100 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเล ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเจอป่าเขียวขจี เมฆหมอกเต็มท้องฟ้า จะสังเกตได้ว่าแสงแดดเนี่ยจะยังไม่ค่อยส่องลงมาในเมืองเท่าไหร่ จะเห็นเป็นก้อนเมฆผืนหนาๆอยู่บนท้องฟ้า ซ้ายขวาเป็นป่าที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์มากๆครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ป่าและธรรมชาติเนี่ยจะได้ฟื้นฟูและเติบโต ตอนนี้เรามาถึงบ้านแม่เหาะ เป็นหนึ่งตำบลนะครับที่อยู่ในอำเภอแม่สะเรียง ก็ต้องบอกว่าเย็นอากาศสดชื่น ซ้ายขวาเขียวไปหมดฮะ ธรรมชาติล้วนๆเลย นี่ฮะ อากาศดี ผมก็พาทุกคนมาดูสวนกาแฟนะครับ สวนกาแฟที่เนี่ยปลูกไปพร้อมกับป่านะครับ นี่เราจะเห็นความอุดมสมบูรณ์นะ จะมีไม้ใหญ่ต้นไม้ที่แทรกอยู่แบบระหว่างทางเต็มไปหมด ก็จะมีต้นกาแฟแทรกเข้าไปด้วย ปลูกแทรกไปกับป่านะครับ อุดมสมบูรณ์ผลผลิตดีนะครับ อวบอิ่ม ดูแลแบบธรรมชาติเลยนะครับ จากชาวบ้าน นี่ฮะ ดูใกล้ๆ นี่ก็เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ ในช่วงนี้ก็คือเดือนกันยานะ โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการในการคั่วกาแฟนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้เขาเรียกว่าสารนะครับ สารกาแฟ
4-5 โลก็ได้
มาคั่วนะ
ไว้กินเอง
เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ ประมาณนี้ ก่อนจะคั่วเราก็จะชั่งประมาณ1 กิโลกับ200 กรัม เนาะก็คือ 1,200 กรัมนั่นแหละ ประมาณนะครับเพราะว่าการคั่วทุกครั้งเนี่ยกาแฟจะหายไปประมาณ 20% น้ำหนักของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ระดับการคั่วอีกทีนึง
ตัวนี้ไม่ต้องออก
ตัวนี้ผมจะ ให้ทุกคนดูวิธีการคั่วแบบ
เปิดแก๊ส
ลมร้อนนะครับ
อยู่ที่เราตั้งโปรไฟล์เท่าไหร่
ตัวลมร้อนเนี่ย เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย จะเป็นการคั่วที่ทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ย
โปรไฟล์ตัวนี้
มีความคลีนนะครับและชัดเจน
บักหมด ทำให้กาแฟตัวนี้
ก็จะมีการตั้งโปรไฟล์ไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งโปรไฟล์คั่วไปที่ระดับกลางนะครับเป็นกลางของระดับของคุณลุงที่เขาเซตเครื่องไว้นะครับก็มีการคีย์เข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกอย่างแหละ แล้วก็เซฟไว้กับเครื่องนะครับเราก็สามารถมากดเปิดได้เลยตั้งได้เลย ก็จะมีการฟังแคกด้วยนะครับที่เราคั่วอยู่ตอนนี้เป็นระดับกลางเนาะก็จะเป็นแคกที่2เนาะ ส่วนนี้ก็เป็น ตัว ที่ติดกับเมล็ดกาแฟนะครับที่มีการคั่วแล้วเป่าขึ้นไปเนี่ยไอ้พวกที่เป็น
โอ้กากออกมางี้เลยนะ
สิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยบางเบามันก็จะปลิวขึ้นไปเนาะมันก็จะแห้งแล้วก็ปลิวขึ้นไปเหลือแต่เมล็ดกาแฟที่อยู่ในโถแก้วเมื่อกี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่เลยครับ นี่ก็เป็น เมล็ดกาแฟที่
เปลือกมันออก
เราคั่วแล้วนะก็จะประมาณนี้ก็จะเอามาขยี้นะครับ
แล้วคัดเมล็ด จะต้องรอบ
ขยี้ให้ไอตัวสกินที่มันปกป้องกาแฟอยู่เนี่ยออกไปที่
ใต้ไฟสว่าง
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการขยี้ใช่ไหม
มันติดกาแฟอยู่นะออกไป
เพื่อเอาเปลือกพวกเยื่อพวกนี้ที่มันยังติดอยู่บ้างให้เล็กน้อยๆ
อืมก็เหมือนคัดดูอีกทีแหละเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะมีการ คัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะคัดอยู่
อืม
นี่เป็นการฝัด ให้เปลือกหรือว่าตัวที่ เราไม่ต้องการเนี่ยปลิวออกไปนะครับ ใช้วิธีเหมือนแบบ ชาวนาหรือว่า
อันนี้คัดทิ้ง
เวลาที่พ่อแม่เราสีข้าวตำข้าวนะครับก็จะ
นี่ต้องคัดนี่ก่อน
ให้มันเสมอที่สุดเนาะ
มาฝัดอย่างนี้ออกไป
มองเห็นแต่สีมันแปลกๆก็ออก
แล้วก็มาเกลี่ยดู เมล็ดกาแฟที่ สีแปลกปลอมหรือว่าแตกต่างกว่าเพื่อนหรือว่า
แล้วบอกคั่วเสร็จใช้ได้เลยคัดตรงนั้น
มีเมล็ดที่เสียอะไรอย่างนี้นะครับคัดออกไป คัดเท่าที่จะคัดได้เลยนะละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้เลยนะ เพราะเป็นการคัดมือเลยนะครับก็มาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองชั่งกันดู คิดว่าเหลือประมาณเกือบ1 กิโล960 กรัมประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ก็เป็น สวนกาแฟ ทั้งม่อนเลยนะครับที่แทรกอยู่กับป่า ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เขียวแบบนี้ตลอดทั้งม่อน เนาะ ต้นกาแฟก็เติบใหญ่เติบโตครับสูงกว่าหัวผมเลยท่วมหัวไปเลยนะครับ แต่ว่าชาวบ้านเหมือนจะมีการตัดด้วยนะถ้ามันสูงเกินไปชาวบ้านจะมีการตัดเล็มนะครับ นี่ ลูกดกมากฮะ ขึ้นเป็นพวงเป็นพวงเลยนะ นี่ฮะป่า อยู่กับป่าจริงๆนะต้นไม้สูงเพียบเลยครับ ไปฮะดูธรรมชาติกัน นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆ มีโอกาสอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาสัมผัสธรรมชาติที่นี่ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศทะเลหมอก หรือว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์การสลับซับซ้อนของภูเขา ที่นี่มีความสูงที่ 1,100 นิดๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาเก็บเกี่ยวหรือว่ามีการ process มีกระบวนการแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ไปกันครับทุกคนครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ